แกมมาเงาระดับ 3 มันสมองของ Shadow Garden คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะมีการสปอยของอนิเมะ มังงะ และนิยาย ถ้าใครไม่ต้องการโดนสปอย รบกวนปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ เธอเป็นเอลฟ์ที่มีผมสีน้ำเงิน เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี รูปร่างราวกับนางแบบ ปรากฏตัวครั้งแรกในนิยายเล่มหนึ่ง เธอเป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกของ Shadow Garden ต่อจากอัลฟาและเบต้า เธอมีใบหน้าที่ปราดเปรื่อง ดวงตาสีฟ้าที่ชาญฉลาด แค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าเธอนั้นเป็นคนที่เก่งมากๆ แต่ถึงจะฉลาดแค่ไหนก็ย่อมมีจุดอ่อน และจุดอ่อนใหญ่หลวงที่สุดของแกมมาคือ เธออ่อนแอมากเมื่อทำการต่อสู้ อีกหนึ่งฉายานามของแกมมาคือแกมมาผู้อ่อนแอเกินใคร ถึงแม้ว่าจะเป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกในกลุ่มเจ็ดเงา แต่ความสามารถในการต่อสู้ของแกมมานั้นเรียกได้ว่าอ่อนแอมากๆในหมู่เจ็ดเงาด้วยกัน ในกลุ่มแกมมานั้นจะมีการเคลื่อนไหวและเซนส์ในการต่อสู้อยู่ในระดับโคตรวิกฤต หรือเรียกได้ว่ากากนั่นเอง และแน่นอนว่าหากจะเปรียบเทียบเรื่องการต่อสู้ คนที่เซนส์ดีที่สุดในหมู่เจ็ดเงานั้นจะเป็นเดลต้า เรียกได้ว่าเธอนั้นเก่งมากๆ และเป็นดาบหน้าทะลวงฟันเลยนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามคนที่เซนส์ในการต่อสู้แย่ที่สุดในกลุ่มเจ็ดเงาก็คือแกมมา แต่ถึงยังไงทั้งสองคนก็เป็นคนประเภทเดียวกันอย่างแน่นอน เรื่องนี้ชาโดยืนยันด้วยตัวเอง เพราะว่าชาโดนั้นเคยสอนดาบให้กับทั้งสองคน สิ่งที่ชาโดได้ตรัสรู้จากการสอนทั้งสองคนนั้นคือ 1. ต่อให้ฉลาดแค่ไหน ถ้าไม่มีเซนส์ไม่ว่าจะสอนอะไรไปก็เปล่าประโยชน์ 2. ต่อให้มีเซนส์ดีแค่ไหน แต่ถ้าโง่จะสอนอะไรไปก็ไม่ต่างกัน ดังนั้นชาโดจึงสอนวิชาดาบให้ทั้งคู่ด้วยหลักการง่ายๆ คืออัดพลังเวทเข้าไปให้เยอะๆ และฟาดเข้าไปเลย นี่คือสไตล์การต่อสู้ที่ชาโดเกลียดนักเกลียดหนาที่สุด สิ่งนี้เรียกได้ว่ามันทำลายความเชื่อของชาโดจนพังทลายไปหมดเลย ความเชื่อของชาโดนั้นต้องพังทลายเมื่ออยู่ต่อหน้าทั้งสองคนนี้ ไม่เหลืออะไรเลยนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชาโดนั้นอยากจะลืมมันมากที่สุด ในอดีตแกมมานั้นได้รับการช่วยเหลือจากชาโดโดยแสงสีม่วงแกมน้ำเงิน ถ้าไม่มีชาโดแกมมาคงตายไปแล้ว คงจะกลายเป็นแค่ก้อนเนื้อเน่าๆไปเท่านั้นเอง ชีวิตที่ถูกครอบครัวทอดทิ้ง ถูกอาณาจักรไล่ล่า สูญเสียทุกๆอย่างไปในพริบตาเดียว และคนที่ช่วยเธอไว้คือชาโด แกมมาไม่เคยลืมวันแรกที่ได้พบกัน เพราะนั่นคือวันที่เธอได้เห็นแสงสีม่วงแกมน้ำเงินเป็นครั้งแรก มันคือแสงที่มอบชีวิตใหม่ให้กับเธอ เธอจึงสาบานว่าจะใช้ชีวิตนี้เพื่อชาโดเท่านั้น แต่เธอก็ต้องพบกับความจริงที่โหดร้ายว่าเธอนั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย ถูกเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแซงหน้าพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า แกมมาได้ตระหนักว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางเอาชนะได้ แกมมาวิตกกังวลมากในช่วงนั้น คุณค่าในการมีอยู่ของเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นแค่ตัวถ่วงของทีม แกมมาเคยคิดที่จะหายไปเฉยๆอย่างเงียบๆดีกว่าที่จะเป็นตัวถ่วงของทีม แต่แล้วชาโดก็ได้เรียกแกมมาเข้ามาแล้วเล่าเรื่องปัญญาแห่งเงาให้เธอฟัง สิ่งเหล่านั้นแกมมานั้นไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร สิ่งที่ชาโดเล่าให้ฟังนั้นมันคือเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ของกินต่างๆ จากโลกเก่าของชาโดนั่นเอง แกมมารู้เพียงแค่ว่าสิ่งที่ชาโดเล่านั้นมันอาจจะมีประโยชน์กับเธอ และนั่นมันก็เป็นเรื่องจริง แกมมารู้แค่ว่า นี่แหละคือหนทางเดียวที่จะพิสูจน์คุณค่าของตัวแกมมาได้ เธอจึงได้จำลองปัญญาแห่งเงา อย่างเอาเป็นเอาตาย มันคือหนทางการต่อสู้บนเส้นทางแห่งความรู้ แต่ไม่ใช่พละกำลัง แล้วนี่เองก็คือผลลัพธ์ของความพยายามของแกมมาอย่างเอาเป็นเอาตาย เธอได้เปิดร้านมิซิโกชิขึ้นมาได้สำเร็จ และนี่ยังเป็นแหล่งเงินทุนหลักของกลุ่ม Shadow Garden อีกด้วย เป้าหมายที่แท้จริงของแกมมานั้นไม่ใช่คนที่อยู่แนวหลัง สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดคือการได้ต่อสู้ร่วมไปกับชาโดชายที่เธอเคารพรักมากที่สุดนั่นเอง แกมมามักจะสงสัยถึงคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอว่าเธอนั้นมีความสามารถมากพอไหมที่อยู่เคียงข้างของชาโด นั่นก็เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้ที่เธอไม่ถนัด แถมสิ่งที่เธอทำได้นั้นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปัญญาแห่งเงาที่ชาโดมอบให้กับเธอเท่านั้นเอง แกมมามักจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เธอไม่สามารถตามความคิดของชาโดได้ทัน สิ่งที่เธอภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือปัญญาของเธอ แต่เธอนั้นก็ไม่สามารถตามความคิดของชาโดได้ทัน เธอจะต้องรู้สึกไร้ค่าแน่ๆ และเพื่อการนั้นเพื่อรักษาจุดยืนของเธอเอาไว้ เธอต้องทำให้องค์กรของ Shadow Garden นั้นเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ให้มันคู่ควรกับชายที่มีชื่อว่า Shadow เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ก็เป็น episode ของแกมมาและเงาระดับที่ 3 มันสมองของ Shadow Garden แล้วนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า Shadow เนี่ยไม่ว่าจะช่วยใครเอาไว้เนี่ยก็มักจะได้คนเก่งชนิดหาตัวจับยากทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างแกมมาเนี่ยก็ต้องจัดว่าเป็นอัจฉริยะในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างแน่นอนเลยเนาะ Shadow นี่ก็คือต้องบอกว่ารวยแล้วนั่นเองครับ มีแกมมาเป็นพรรคพวก แล้วนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะที่ผมได้ทำการสรุปเข้ามา ถ้าเกิดคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะเม้นบอกกันไว้ได้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ